สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ DIXUT Gaming นะครับ อยู่กับเกม RagnarokX Nextgeneration นะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันที่การ craft อาวุธ และก็การเลื่อนขั้นอาวุธกันนะครับ ว่ามันทำได้อย่างไรบ้าง มีอะไรบ้างนะครับ ยังไงก็ขอบ่นหน่อยละกัน เพราะว่าทำคลิปไป 2 คลิปแล้วลืมกดอัดนะครับ โอ้โห เจ็บคอเลยทีเดียว โอเค งั้นเราไปต่อกันเลยนะครับ กับการทำ craft ก่อนเลยนะครับ craft อาวุธนะครับ โดยเรากดที่ minimap นะครับ แล้วก็กดที่ NPC แผนที่นี้นะครับ แล้วก็มาดูกันที่ craft weapon นะครับ craft armor แล้ว craft accessory นะครับ เราไปดูที่ craft weapon ก่อนเลยนะครับ Navigator ก็จะนำทางเราไปนะครับ ไปที่ NPC นั้นๆนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ craft weapon กับ armor แล้วนะครับ เราก็มาดูกันว่าการ craft เนี่ยต้องใช้อะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ
Our equipment is just what a passionate new adventurer needs.
การ craft อาวุธนะครับ ก็จะใช้ หนวดบอส golden นะครับ อันนี้จะเป็นดัน golden ที่ลงได้ตอนเลเวล 22 นะครับ ก็จะใช้ 20 ถ้าเป็นของมือเดียวนะครับ เป็นโล่ใช้ 10 นะครับ ถ้าเป็นของ 2 มือก็ใช้ 30 เฉลี่ยแล้วถ้าจะให้ครบเซต ก็ต้องใช้ 30 ชิ้นนะครับ เพราะว่าถ้าถือมือเดียวก็ต้องถือโล่ ถ้าถือ 2 มือ ก็ถือ 2 มือเนาะ <laughs> เป็นของฟ้านะครับ ของ craft จะเป็นของฟ้าเท่านั้นนะครับ และของ craft จะเริ่มจากเลเวล 30 นะครับ สามารถ craft ได้นะครับ ของฟ้าและก็เปิดกาชาปองนะครับ ซึ่งของฟ้าเนี่ยเราจะสามารถเลื่อนขั้นได้ไปทีละ 10 เวล 10 เวล โดยที่จะใช้ของตามระดับนั้นๆด้วยนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ อาวุธ 2 มือเนาะ เป็นใช้หนวดบอสทั้งหมด 30 ชิ้นนะครับ แล้วก็ใช้ rune strength ระดับ 1 นะครับ 6 ชิ้นนะครับ rune strength นี่หาได้จากไหนเรามาดูกัน จาก นี่เลย RO Life ใช้ rune strength นะครับจำนวน 6 ก้อน โดยการที่เราต้องไปขุดแร่นะครับ เอา Pure Jewelry Stone นะครับ แล้วก็ เขา Snail นะครับ เป็นการตกปลานะครับ ก็คือหา 2 อย่างนี้มารวมกัน แล้วก็ มาหลอมรวมให้เป็น 1 ชิ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะปลดล็อกตอนการหลอมเลเวล 2 นะครับ ซึ่งมีคลิปที่อธิบายเกี่ยวกับ RO Life ไปแล้วนะครับว่าเราต้องบริหารจัดการเรื่องการใช้ Stamina ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าการ craft การหลอมของแต่ละอย่างเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญของมันด้วย อันนี้เรื่อง Weapon ก็ผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดู Craft Armor นะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะเป็นขยะที่ drop จากบอสนะครับ แล้วก็ใช้ rune นะครับ เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นขยะบอสนะครับ ขยะบอสนะครับ rune ก็แตกต่างกันไปนะครับ โอเค อันนี้เป็นของ 30 นะครับ เราไปดูเครื่องประดับ เครื่องประดับก็น่าจะใช้เป็นของบอสเหมือนกันนะครับ คือบอสทุกตัว ชุดฟ้าแต่ละระดับขั้นของบอสก็จะใช้เป็นขยะนั้นๆของบอสทั้งหมด มาดู
Our equipment is just what a passionate new adventurer needs.
อันนี้ก็จะเป็นผงของบอสใช่ไหม เป็นผงของบอสอันนี้ปุ๊บก็จะเป็น เลือดบอสใช่ไหม ก็คือว่าเป็นของบอสหมดถ้าจะ craft ต้องเป็นของบอสหมด พอเราจะเลื่อนขั้นระดับ 30 ไป 40 เราก็ต้องใช้บอสระดับขั้นต่อไป เพื่ออัปเกรดชุด 30 เป็น 40 นะครับ เพราะว่าต่อไปอ่ะ
Our equipment is just what a passionate new adventurer needs.
การอัปเกรดอ่ะ การอัพ ขั้นอ่ะมันจะเพิ่มไอเทมเวล 30 เพิ่มไปเป็นอีกระดับหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดเราจะไปทำ 40 เลย โดยที่ไม่มีของ 30 เราก็ทำไม่ได้ ถ้าเราจะไปทำ 50 โดยเราไม่มี 40 ก็ทำไม่ได้ ก็คือถ้าเราจะใช้เซตฟ้าเราก็ต้องทำตั้งแต่ 30 ไปเลยนะครับ นี่คือของ craft ทั้งหมดนะครับ รูปแบบการจะเป็นอย่างนี้ และก็เรามาดู เขาเรียกว่า combo set ของ ชุดฟ้ากันนะครับ คือชุดฟ้า combo set จะเป็นเหมือนกันหมด แต่ว่าเลเวลตรงเนี้ยจะแตกต่างกันตามระดับนะครับ สมมติ 30 ก็จะเป็นเลเวล 1 เลเวล 2 ก็เป็นชุดเลเวล 40 อย่างเงี้ยจะเพิ่มขึ้นไปตัวเปอร์เซ็นต์ตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับ แต่ความสามารถจะเหมือนกัน เป๊ะๆเลยก็คือ ระดับ 3 ชิ้นนะครับ stack unit มอนประมาณ 5 ตัวก็จะซ้อน damage ขึ้นไปนะครับ คูณเอา 1.5 คูณ 5 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด combo set 6 ชิ้นก็จะมีเพิ่ม เอฟเฟกขึ้นมานะครับ 8 ชิ้นก็มีเอฟเฟกขึ้นมานะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ใครสะดวกที่จะทำชุดแบบไหนนะครับ เรามาดูอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเซตสีขาวนะครับ เดี๋ยวก็จะมา ดูในอุปกรณ์ในร้านค้ากลางละกัน ดู เป็นเสื้อหลักๆเนาะ เสื้อเลเวล25 นะครับ อุปกรณ์ก็คือจะเป็นเซต25 ก็จะมี combo set เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น drop จากดัน แมลงทอง ก็คือแต่ละเซตจะ drop จาก dungeon บอสทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นดันแมลงทองใช่ไหมก็จะเป็นงานสะท้อน damage นะครับ กี่เซตกี่เซตก็ว่าไป ต่อไประดับเวล 40 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดันของดันเด็กนะครับ มันก็จะแตกต่างแหละ คือทุกดันของเซตขาวทุกดันของบอสอะมันจะแตกต่างหมดนะครับ อันนี้จะเป็น OC ก็จะมีความแตกต่างเหมือนกันหมด ทุกดันนะครับ แต่ความพิเศษของชุดขาวก็คือมันสามารถ ปรับแต่งอาวุธ ปรับแต่งชุดได้นะครับ โดยมี tier เป็นตัวกำกับนะครับ สามารถเพิ่ม tier 1ระดับ 1 ถึงระดับ 5 ได้เลยนะครับ เรามาดูนะครับ ถ้าเป็นอย่างเช่นอาวุธสีขาวประเภทของ Golden ละกัน แล้วก็มาดู
Within every weapon lies unlimited potential.
ตรงการ craft อาวุธก็จะมี tier บอกนะครับ tier 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็จะมีของที่เราต้องใช้นะครับ มีอะไรบ้างนะ จะมีบอก คือความสำคัญก็จะมีตรงนี้นะครับ สามารถเพิ่ม tier ได้นะครับ แต่มันก็ค่อนข้างหินเหมือนกัน เพราะว่าของที่เราต้องใช้อัพ tier เนี่ย ก็ต้องใช้ RO Life เนี่ย ตัว Life Skill ที่สูงค่อนข้างสูงเลย เราต้องวางแผนกันใช้ดีๆนะครับ อันนี้เป็นเซตของ Golden นะครับ ก็คือเซตขาวทุกเซตจะสามารถอัพ tier ได้ถึง5 tier นะครับ แต่ถ้าเป็นชุดฟ้าก็จะอัพไม่ได้ จะเป็นการเลื่อนขั้นแทน เปลี่ยน 30 เป็น 40 50 60 เป็นอย่างนั้นแทนนะครับ จะมีความสำคัญแตกต่างกันนะครับ เราพูดถึงเรื่องการ craft ไปแล้ว การ craft เป็นชุดฟ้าใช่ไหม เป็นขอบฟ้า แล้วก็ของจากดันต่างๆ ก็จะได้เป็นขอบขาวนะครับ จะมีที่เป็นชุดวานะครับ ที่เป็นขอบม่วงนะครับ
Do you want to become as majestic as a war goddess?
ชุดวานี่สามารถแลกได้นะครับ เป็น 540 เหรียญนะครับ 3 ชิ้นนะฮะ ชิ้นละ 540 เหรียญนะครับ โดยเหรียญพวกนี้ เหรียญวาคิลี่เนี่ย เราได้จากการลงดันนะครับ วันหนึ่งก็ลงได้ 3 รอบใช่ไหม รอบหนึ่งมันก็จะสุ่มว่าเราจะได้กี่เหรียญใช่ปะประมาณนั้น ก็ใช้ทั้งหมด 540 เหรียญได้ 1 ชุดนะครับ ถ้า 3 ชิ้นก็เท่าไหร่อ่ะ 1,600 1,620 ประมาณนั้นแล้วมั้ง 1,620 เหรียญ ประมาณนี้แหละ โอเคครับ นอกจากชุดวาแล้วนะครับ แล้วก็มาดูชุดโอดินนะครับ ที่ได้จาก100ชั้นนะครับ dungeon 100ชั้นนะครับ ก็จะมีการแลกของโดยการ drop ของในดัน100ชั้นนะครับ เป็นหินโอดินนะครับ เป็นสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ จะได้ชุดโอดินมานะครับ ซึ่งชุดโอดินเนี่ยก็ไม่มี combo set นะครับ ชุดนี้แต่ได้ status ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ได้ base ของการป้องกันนี่สูงอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกเซตหนึ่งนะครับ เป็นเซตมัฟฟินนะมัฟฟี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกเซตหนึ่งครับ เป็นเซตเมอร์ฟี่นะครับ เป็นเซตที่ต้องใช้เหรียญกิลนะครับ ในการแลกนะครับ ซึ่งเหรียญกิลเนี่ยได้จากการ GVG KVM หรือไม่ก็ส่ง quest guild อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะแลกเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่จะแลกได้นะครับ นอกจากเซตวานะครับเซตโอดินที่ผ่านไปแล้วนะครับและอีกเซตหนึ่งเซตสุดท้ายนะครับเป็นเซตเมอร์ฟี่นะครับเป็นเซต
The Guild Store is here to serve your every need.
กิล นะครับที่ ได้จากการ ใช้เหรียญกิลเนี่ยแหละ ไปแลกมานะครับเรามาดูกันดีกว่าเมอร์ฟี่นะครับ ใช้540เหรียญนะครับนี่เป็นเซตสุดท้ายนะครับเป็นเซตที่ใช้ PVP ซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งเซตนี้ก็จะมี option ด้วย มีเซต combo ด้วยนะครับนี่ ซึ่งเซตนี้ต้องใช้เหรียญกิลนะครับซึ่งเหรียญกิลเนี่ยได้จากการลง KVM การบริจาคกิลหรือ GVG เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีเกี่ยวกับเหรียญต่างๆภายในเกมนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นเซตสุดท้ายนะครับงั้นก็จะขอสรุปเลยนะครับ ทั้งหมดนี่ก็ เริ่มจาก ชุดขาวนะครับเซตขาวนะครับก็จะเริ่มที่เลเวล25นะครับเซตขาวที่ drop จาก Golden นะครับหรือต่ำกว่านั้นก็จะเป็นเซตแจกฟรีอ่ะเซตอีเดนจาก ตัวเกมอ่ะเซตเลเวล10อะไรอย่างเงี้ยครับ คือขั้นต่ำเลยตีซะ25ครับ drop จาก dungeon บอสนะครับเป็นเซตสีขาวทุกๆ dungeon จะมีเซตที่ drop จากดันเป็นสีขาวแล้วแต่ระดับแต่ละขั้นไปนะครับและเซต craft ก็คือสีฟ้านะครับต้อง craft เท่านั้นนะครับหรือไม่ก็เปิดกาชาหรือเซตขาวก็เปิดกาชาได้นะแต่คงไม่มีใครอยากได้ในกาชา โอเค เซตฟ้านะครับต้อง craft หรือว่าเปิดกาชาใช่ไหมต่อไปก็เซตสีม่วงนะครับสีม่วงก็จะมีเซตวาเซตโอดินแล้วก็เซตมัฟฟี่ แล้วก็เซตสีทองนะครับสีทองนี่ อันสุดท้ายสุดเลยนะครับสุดท้ายของสุดท้ายก็จะเป็นประเภทของอาวุธแล้วก็โล่ แล้วก็เครื่องประดับแล้วก็เครื่องรางนะครับอันนี้จะ drop จากบอสเท่านั้นนะครับ ของ 3-4 ชิ้น 4 แบบนี้นะครับอาวุธมือเดียวโล่ อาวุธสองมือ เครื่องราง แล้วก็ประดับนะครับ จะมีแค่นี้นะครับที่เป็นของขอบสีทองนะครับเป็น rare item จากบอสเท่านั้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจถ้าเกิดมีตรงไหนผิดพลาดหรือจะแนะนำคอมเมนต์ได้ทันทีเลยนะครับยังไงไว้เจอกันตอน Open Beta นะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ